สวัสดีครับผมช่างต้อมลูกชาวนาครับ นี่พามาดูSANY ครับ SY55C ครับ วอร์มเครื่องโดย ช่างโป้งครับหรือน้องโป้งครับ ค่อยๆด้วยครับติดตั้มเสาเขา นี่ครับSANY SY55C ครับ รุ่น เล็กกระทัดรัดครับ เหมาะกับงาน ก่อสร้างครับ งานเคลียร์ลิงครับ หรือ งานขุดบ่อครับเกษตรผสมผสานเกษตรเล็กๆครับ หรือว่าโคกหนองนาก็ขุดได้ครับรุ่นนี้ครับ มาดูครับ การยืดแขนยืดอาร์มยืดบูมครับ รุ่นนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ครับ DJG1 ครับ ตัวนี้แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 48 แรงม้าครับ หรือ 48 HP ครับ ที่ 36 กิโลวัตต์ครับ รอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2,100 รอบต่อนาทีครับ รุ่นนี้แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 175 นิวตันเมตรครับ รอบเครื่องจะอยู่ที่ 1,800 รอบต่อนาทีครับ โอ้ยอย่าลงตามปะนันที่ล่ะ <laughs> มันจะขูดพูดวันได้ <laughs> นี่ครับ ก็ วอร์มหน่อยครับ ครับ ตัวนี้ถังน้ำมันจะอยู่ที่ 78 ลิตรครับ มาดูใกล้ๆครับ ยังไม่มีไหมยังไม่มีไหม นี่ครับ รุ่นนี้ปั๊มไฮดรอลิก จะใช้เป็นของ เล็กหลอดครับ เล็กหลอด control valve ครับใช้เป็นของเล็กหลอดครับ มอเตอร์สวิงใช้เป็นของนาชีครับ มอเตอร์ตัวเดินก็ของนาชีครับ เอาเดินหน้ามึงล่ะก้อง ครับ ความเร็วในการขับเคลื่อนจะอยู่ที่ 3.73 กิโลเมตรต่อ 24 บาร์ครับ ความเร็วในการหมุนครับจะอยู่ที่ 10 รอบต่อนาทีครับ ความกว้างของตีนตะขาบจะอยู่ที่ 400 มิลลิเมตรครับ roller ก็ ลูกล่างก็ 5 ตัวครับ ลูกบนก็ 1 ตัวครับ carrier 1 ตัวครับ ครับ carrier จะเป็นหูคู่ครับ จะไม่เป็นหูเดี่ยวครับ แข็งแรงครับ เดี๋ยวหมุนหมุนหมุนอีกหมุนอีก หมุนอีก ครับ ความเร็วในการ ขับเคลื่อนครับของตีนตะขาบครับ ครับ น้องโป้งก็ช่วยดูครับ สมรรถนะครับ การไต่ชันก็รุ่นนี้จะไต่ชันได้ 35 องศาครับ 70% ครับ รอบๆรถครับ ที่หนึ่งในประเทศไทยครับ ตอนนี้ครับ ความยาวของตัวรถจะอยู่ที่ 5,925 มิลลิเมตรครับ ความกว้างครับ กว้างของตัวรถจะอยู่ที่ 2,005 มิลลิเมตรครับ ความสูงของตัวรถก็จะอยู่ที่ 2,595 มิลลิเมตรครับ ความกว้างด้านบนของตัวรถครับจะอยู่ที่ 2,595 มิลลิเมตรครับ ความกว้างของใบมีดครับจะอยู่ที่ 340 มิลลิเมตรครับ ความยาวของตีนตะขาบจะอยู่ที่ 400 มิลลิเมตรครับ ระยะห่างระหว่างตีนตะขาบจะอยู่ที่ 1,600 มิลลิเมตรครับ ระยะห่างจากพื้นครับถึงท้องรถจะอยู่ที่ 330 มิลลิเมตรครับ มาดูกันสวิงครับ รัศมีวงสวิงครับ จะอยู่ที่ 1,640 มิลลิเมตรครับ ระยะห่างระหว่างล้อเลอร์ครับจะอยู่ที่ 2,400 มิลลิเมตรครับ รุ่นนี้ขุดสูงสุดจะอยู่ที่ 5,690 มิลลิเมตรครับ เทสูงสุดจะอยู่ที่ 3,930 มิลลิเมตรครับ นี้รัศมีวงสวิงน้อยสุดจะอยู่ที่ 2,555 มิลลิเมตรครับ ระยะของการยกใบมีดหน้าครับ จะอยู่ที่ 435 มิลลิเมตรครับ ระยะกดครับกดของใบมีดครับจะกดได้สูงสุดจะอยู่ที่ 420 มิลลิเมตรครับ โอเคครับ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ จะถ่าย SY75 ครับ เดี๋ยว นี่ครับ SY75 จะ ขยับตัวให้ดูครับ นี่ครับคลิปนี้ก็ดู 55 ไปก่อนครับ SANY ครับจาก เมืองจีนครับแผ่นดินใหญ่ครับ นำเข้ามาโดยบริษัทไทยยนต์ครับจัดจำหน่ายโดยมาทวีอินเตอร์เนชั่นแนลครับ โอเคครับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณที่ให้เกียรติการรับชมขอบคุณครับ